โอ้โห
แม่งหมดเลยแดงๆหมดแล้ว
มันถึงอยู่ไกลจัง
นี่ดู
นี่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 
ทิ้งไว้นะ โอ้ ทิ้งไว้ข้างใน หาเรือแล่นเลยพ่อลุง สั่งมันลุงสั่งมัน
โอ้โห
เกาะไม่ได้ เบ็ดมันจะเกาะอีหวิง จับลูกนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คือรุ่นแมว
ไม่เป็นไร
โอ้โห
ไม่รู้
แน่นอนแน่นอนเดี๋ยวค่อยมาลุ้นด้วยกันหนูต้องเอาระดังวันนี้
ลุงถือนี่ไว้ก่อนนะถือเป็ดไว้ผม เหยื่อกับ Black Deep ครับ ดูมือจี้ที่ตัวเหยื่อจะไปจี้ใกล้จี้เอามือชี้ที่เหยื่อที่เนี่ย
ทีนี้
เนี่ยตรงปากมันนะเหยื่อปลอมนะ เอามือชี้ดูที่ Black Deep ชี้ตรงเหยื่อนะเหยื่อเออนะชี้ดูเออนะชี้เอามือแกะเคาะหัวเหยื่อ
เนี่ย
เคาะหัวเหยื่อ
เนี่ย
เออ Black Deep ครับบอกที่ Black Deep ลุงบอกกันตา Black Deep ครับ บอกกับ Black Deep ครับ
ว่างเดี๋ยว
Black Deep
Black Deep
เออ
อ๋อ Black Deep
โอเค โอ้ โหใหญ่ว่ะ ปาโถ
โอ้โห
ไปหาแต่มันวะ จะไปเข้ายกปีขึ้น เบ็ดจะกก